กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ heydude อ่าวันนี้ผมก็ จะมาเล่นบทบาท ไม่จะมาเล่นหรอกคือเล่นไปแล้วแหละ แต่ว่าจะเก็บเอาคลิปที่เล่นไปแล้วนะเอามาให้เพื่อนๆดูนะ วันนี้ผมก็เล่นบทบาทอ่า นี่ครับ วางเพลิง
เปลวไฟมันเรียกร้องหาทุกคนแล้ว
วางเพลิงคือไล่ราดน้ำมันนะไล่ราดน้ำมันลูกเรือทุกคน ก็เป็นบทบาทหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เล่นนานมาก แล้วตามจริงแล้วผมเล่นไปสองเกมนะ แต่อีกเกมนึงเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคลิปผมเผลอลบไปหรือว่าผมลืมอัดนะ ผมก็ไม่แน่ใจก็เลยเหลือคลิปเดียว ช่วงนี้มีอะไรก็ลงไปก่อนนะเพราะว่าผมทำทำอะไรอ่า ผมทำสิ่งที่ผิดพลาดมหันต์เลยนะคือ เมื่อก่อนนะผมทำคลิป อาร์ โอ วี ทำแบบเก็บไปประมาณเกือบ เกือบพันชั่วโมงแล้วแหละแล้วผม ไม่รู้ด้วยด้วยด้วยความไม่รู้นะคือผมไปลบลบคลิปเก่าที่ว่ามันเก่าเก็บอะ นานแล้วโดยไม่รู้ แล้ว ไอ้ยอดยอดชมอะยอดชั่วโมงอะที่มันต้องเก็บไปครบพันสี่พันชั่วโมงอะถึงจะ ปลดล็อกเงื่อนไขของการสร้างรายได้ใช่ปะผมไปลบออกไงแล้วมันหายไปเป็นพันชั่วโมงเลย ซวยเลยก็ต้องมาทำคลิปกันใหม่นะ โอเคไม่เป็นไรก็หวังๆว่าเพื่อนๆจะสนับสนุนผมนะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะ ให้ผมด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป รับชมคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ โอเคเรามาลุยกันเลยนะ โอเคเดี๋ยววางเพลิงเขียวกันทันไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่สีเขียวสีมิ้นท์นะ เราต้องไปเราต้องพยายามพยายามเดินตามมากนะถ้าหลุดก็ปล่อยให้หลุดไปนะโอเค เมื่อกี้ถ้าเราตามมิ้นท์ไปต่อเนี่ยบางทีมิ้นท์ก็จะสงสัยจะรู้ตัวนะว่าเราเป็นวางเพลิงนะเฮ้ย โอเคไม่เป็นไร อืม
เอาโดนต้มตุ๋นน่ะ
Don't cry, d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 on't cry.
แล้วทำไม ไม่มีให้กดวะ
Don't cry.
าว เออถ้าเหลืองเกิดมาแล้วแบบอยู่ใกล้ๆขาวนี่แสดงว่าขาวเป็นแน่นอนเลยนะเนี่ย เงียบๆเนี่ยใช่เลย
ไอเกมนี้ผมก็ไม่ได้อัดไอ อัดเสียงตอนเล่นไว้นะ มาอัดทีหลังเสียง ก็เลยเสียงตอนเล่นไม่ได้ไม่ติดเข้าไป คือตามจริงใจก็อยากตัดช็อตแบบว่าไม่สำคัญไม่สำคัญทิ้งไปแต่ว่ามันคลิปมันสั้นมากเลยถ้าตัดทิ้งเนี่ย ก็เลยดูเต็มๆหน่อยตัดนิดหน่อยโอเคเดี๋ยววางต่อเลย เราต้องวางจังหวะที่เขากองกันเป็นกระจุกกระจุกอาจจะดีมาก เพราะถ้าวางแบบว่าจุ่มคนนี้ทีนึงแล้วก็ไปจุ่มคนนู้นทีนึงเนี้ยเขาอาจจะรู้ตัว เนี่ยต้องเนียนๆวางแบบเป็นกระจุกไปก่อน โอเคผมจะหวาน ม่วงนะม่วงมีทรงนะ ม่วงมายืนต่อไฟเมื่อกี้ อาจจะเป็นแฝงหรือว่าเป็นตัวกลางอะไรก็ได้
ไม่ได้เมื่อกี้เดินเข้ามาหยิบหยิบน้ำเดินเข้ามาอะไรวะพี่แดงอะไรวะและและแล้วก็จบไป แล้วผมเดินไปหยิบน้ำมา เดินหยิบน้ำมาเมื่อกี้แล้วเพิ่งเข้ามา <laughs> อะไรวะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น บิอ่ะ เออ อัพไปก็ไปคืออะไรเกิดอะไรวะเมื่อกี้ ไม่เป็น
มาละมาละเมื่อกี้ ที่กางเกงเปียกเลยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเมื่อกี้กางเกงเปียก
แค่สีขาวต้มตุ๋นนะสิ แน่นอน
แล้วใครเป็นเจ้าเวลาผมเป็นผู้ผมเป็นผู้พิทักษ์ จะเอาโล่ให้เจ้าเวลา
ผมขอยิงใครสักคนได้มั้ยอะ
ขาวแน่นอนขาว ขาวเงียบๆเนี่ยไม่พูดด้วย
แสดงว่าเจ้าเวลาตายแล้วดิ
เฮ้ยผมขอร่วมหน่อยดิ
ถ้าเราได้โล่พิทักษ์มานี่สบายนะ วางเพลิงสบายเลย ตามจริงแล้วนะอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปแบบว่าฮันนี่บีฮันนี่บีสิงวางเพลิงนะ คลิปนั้นดีนะแต่ว่าเสียดาย จบไว้ด้วย โอเคเรามาเดินจังหวะเอ้ยเราจะวางเพลิงจังหวะที่ว่าเป็นกลุ่มๆเหมือนกันเหมือนเดิมนะ เพราะถ้าเขาเดินแยกกันแล้วเราก็ไปจุ่มคนนู้นทีนึงจุ่มคนนี้ทีนึงมันจะมันจะรู้ตัว พยายามเดินเกาะเป็นกลุ่มไว้ก่อนนะ จังหวะเงี้ยเออจังหวะเงี้ย สวย ไหลยาวๆไป สวย ส้ม สวยก็ส้ม สวย ม่วงกับส้ม เพิ่งกดนะเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งกดนะ สวย ม่วง อืมม่วง แต่ม่วงนี้จะเป็นแฝงหรือไม่ก็กลางเฮ้ย
ยิงนะยิงนะ
นายอำเภอเหรอ อุ้ย
สีขาวเป็นบอท
เหลือม่วงคนเดียวทุกคน
ผมว่ามันมันไม่ยอม
เหลือแค่ม่วงคนเดียวแล้ว
มันก็ไม่ยอมปรับ แล้วมันแกล้งทำเป็นมาดาวน์โหลดทั้งที่มันยังไม่ได้ดาวน์โหลด
ทำทรงขอโล่เลย
มาดาวน์โหลดแล้วเป็นผมก็ยิงแม่ง
มีใส่ไฟด้วยวะมีใส่ไฟด้วยวะ
เมื่อกี้ผมบอกเพื่อนว่าม่วงไม่ต่อสายไฟนะ
ใส่ไฟนะ
ที่เราเห็นนะม่วงไม่ต่อสายไฟมันไม่มีนะ ม่วงน่าจะแฝงมั้ง
เมื่อกี้ผมยังไปใส่รหัส แก้อยู่เลย
อันนี้ใส่รหัสไอ้เหี้ยตะกะ ตะกะแน่นอน
เคบทม่วงไปนะ
เหี้ยตะกะใส่รหัส
ขอแค่ยังมีเหลือตัวแฝงในตัวกลางอีกตัวหนึ่งเราจะชนะละ น่าจะยังเหลือแหละไม่น่าตายหมดหรอก โอเคตะกะออกไปแล้ว เหลือแฝงอีกตัวหนึ่ง ชนะละ
ผมเผาสรรพสิ่งไปเป็นเท่าทาน ริวจินจักร
โอเคสวยงาม
อ้าวไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะ
ใครวางเพลิงใครวางเพลิง
ใครวางเพลิงวะใครวางเพลิงวะ
โอ้
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมาลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเห็นน้องแล้วทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม ลังสิตมาลายนะน้อง
เพลิงชนะ
เออไม่ได้เจอนานแล้ว วางเพลิงชนะ
ก็สุดท้ายนี้นะครับหากเพื่อนๆชอบนะครับกดฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ
ปกติจะเห็นวางเพลิงตาย
แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆอยากรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะก็กดกระดิ่ง
รวมกันหมดเลย
คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้หรือว่าหากเป็นประโยชน์นะครับฝากแชร์คลิปนี้หากเป็นประโยชน์หรือว่าสนุกก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักที่เล่นเกมนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ